วันนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะถ้าเปิดดูหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ข่าวนำนี่ต้องยกให้เลยเมื่อวานนี้เราก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะทำไมเล่นแต่พรรคก้าวไกลก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นกระแสแล้วก็ยังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะแม้ว่าทางพรรคก้าวไกลจะมีมติออกมาแล้วขับหนึ่งไม่ขับหนึ่งโอ้โหร้อนแรงร้อนฉ่าแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ยังเป็นกระแสเพราะดูจากพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ทุกฉบับพร้อมใจกันนำเสนอข่าวของพรรคก้าวไกล
คือไม่ใช่เฉพาะกระแสของประชาชนสังคมที่จับตาเรื่องของก้าวไกลในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่เพราะว่าก็ต้อง บอกกันตรงๆว่าฐานเสียงแฟนคลับของก้าวไกลก็ยังมีอยู่เยอะมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นประชาชนรอแล้วแรงขับแรงกระเพื่อมภายในพรรคเองก็โหมกระหน่ำหนักมากไม่แพ้กัน
ต้องแรง ถ้าพูดถึงพรรคการเมืองอื่นๆถ้ามีสถานการณ์ร้อนแรงขนาดนี้
ครับ
ถ้าลองสังเกตกันดีๆมันก็จะเขาเรียกว่าเขาจะจัดระเบียบในพรรคได้อะมันก็จะไม่มีอะไรออกมาให้เราเห็นแบบฉูดฉาดแบบนี้แต่สไตล์ของพรรคก้าวไกลต้องบอกเลยนะคะชัดเจนมากรู้สึกอะไรอย่างไรเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างไร
ครับ
เขาออกมาชัดเจนเลยเขาปะทุเลยอะ
ใช่
เขาชัดเจนเพราะฉะนั้นจึงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเพราะว่ากระแสภายในพรรคณตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะ อัดไปที่คุณปูอัดแรงมากเรียกว่าตอนนี้กระแสทั้งในพรรคกระแสทั้งนอกพรรคกระแสทั้งติ่งสารพัดเลยพยายามกดดันพรรคไม่ขับใช่ไหมกระแสสังคมกระแส FC ต่างๆกระแสด้อมส้มต่างๆพยายามที่จะกดดันให้ปูอัดต้องลาออก
จะกดดันได้ไหม จะไปถึงตรงจุดนั้นไหมลองดูปฏิกิริยาทางโซเชียลมีเดียจากคนภายในพรรคก้าวไกลแล้วก็คนที่แวดล้อมพรรคก้าวไกล
ใช่ เรียกว่าเป็นพันธมิตรแล้วกัน
เป็นพันธมิตรอย่างคุณพานิกาวานิชนะครับอันนี้คือทวิตเตอร์ของเธอที่บอกว่าคณะกรรมการวินัยคณะกรรมการบริหารแฮชแท็กพรรคก้าวไกลมีมติว่าคุณทำผิดวินัยร้ายแรงคุกคามทางเพศคุกคามทางเพศนะครับ ที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารก็โหวตขับคุณถึง106เสียงจาก128เสียงขาดเพียง10เสียงก็จะขับออกได้ตามกฎหมายก็คือ3ใน 4 นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการกำหนดไว้แบบนี้นะคะแต่คุณช่อพยายามที่จะอธิบายว่าจริงๆมันก็คือเสียงส่วนใหญ่แล้วแหละ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่กฎหมายจะไปทำอะไรได้คุณช่อบอกต่อนะถึงขนาดนี้แล้ว ดิฉันขอเรียกร้องให้สส ชั
ชัยยามพวาน
ยยามพวานนะคะมั่นเพียรจิตลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน แล้วก็มีติดข้อความข้างล่างเลยและหลายคนในพรรคก้าวไกลแล้วก็ทางคณะก้าวหน้ามีการใช้คำนี้เลยพรรคใหญ่กว่าคน
ครับ
ประชาชนใหญ่กว่าพรรค
เน้นตรงข้างหลังหน่อยประชาชนใหญ่กว่าพรรค เราจะดูว่ากระแสสังคมประชาชนที่กำลังกดดันสสท่านนี้อยู่เนี่ย
พูดตรงๆสสปูอัดนี่แหละ
ใช่
ชัยยามพวานเนี่ยแหละ
จะใหญ่กว่าพรรคในรอบนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับอีกคนหนึ่ง คุณรุ้งปนัสยา นะครับจากทวิตเตอร์ของเธอปูอัดต้องลาออกอย่าหน้าด้าน เมาไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไปกระทำเลวต่อคนอื่นก้าวไกลต้องแก้ปัญหาเรื่องเพศให้ได้ถ้าไม่ได้เรื่องอื่นก็สู้ไม่รอด
โอ้คุณลุงประกาศแบบนี้เลยนะคะมาที่คุณมายนะคะภัสราวลีนะคะต้องบอกเลยนะคะตรงๆไม่ต้องแปลความลาออกเถอะหมายถึงว่าบอกฝากไปถึงคุณปูอัดลาออกเถอะมันเสียหายวงกว้างเละเทะหมดแล้วละอายแก่ใจหน่อยแล้วใครที่โหวตอุ้มก็ควรเปิดเผยตัวด้วยคุณเป็นผู้แทนประชาชนมีสิทธิ์รู้ว่าคุณมีจุดยืนแบบไหนต่อหลักการนี้หมายถึง
โอ้
อีก20เสียงอ่ะหรืออีก10เสียงที่โหวตเนี่ยแล้วทำให้คุณปูอัดเนี่ย ทางกฎหมายไม่สามารถที่จะต้องถูกขับออกได้เนี่ยแหละเขาบอกอยากเห็นหน้าเขาเลยกล่าวหาคนเหล่านี้ว่าเป็นคนที่อุ้มคุณปูอัดแล้วก็พุ่งเป้าไปที่บรรดาสสกทมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสนิทนั่นแหละ
ที่เขาจะใช้คำว่าเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเดียวกันอะไรหรือเปล่า นะครับ
มานี่ผู้ชายก็มีผู้ชายก็มี
คุณวิโรจน์นะครับไปดูของคุณวิโรจน์หน่อยชัยยามสั้นๆเลยเนี่ยชัยยามพวานควรลาออก
ปกติคุณวิโรจน์นี่เขาจะต้องมาแบบแรงดุเดือดแล้วมีแบบ keyword หลายๆ
มาแบบ แรงดุเดือด
keyword นะ
นี่ก็ถือว่าแรงที่สุดแล้วมั้งฮะ
สั้นๆง่ายๆ
ตรงๆสั้นๆง่ายๆ
แต่จริงๆในพรรคเขาก็กำชับกันนะว่าให้ทุกคนแบบต้องระมัดระวังการให้สัมภาษณ์แต่ว่าคงไม่ได้ห้ามเรื่องการโพสต์ทุกคนก็อยากจะแสดงจุดยืนของตัวเองเพราะว่ากระแสมันแรงจริงๆมาที่รองโฆษกพรรคค่ะคุณลิซ่านะคะ คุณลิซ่าบอกแบบนี้นอกจากจะให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วยังโพสต์ข้อความด้วย ดิฉันรอจนบ่าย เผื่อว่าคุณชัยยาภวานจะใช้เวลาเพื่อคิดในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมผู้เสียหายและพรรค แต่เวลานี้ 14.00 น.ยังไม่มีวี่แววความรับผิดชอบ เรียกร้องนะคะ กล้าหาญสักครั้งในชีวิต
โอ้โห
ออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่าให้คนอื่นต้องแบกรับการกระทำของคุณไปมากกว่านี้ แล้วก็ต่อด้วยเท่าที่ติดตามการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวานคุณยืนยันว่าคุณไม่ผิด ไหนๆเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงบ่ายก็ใช้เวลาย้อนดูการกระทำตัวเองอีกหน่อยนะคะว่าสิ่งที่กระทำลงไปเหมาะสมที่จะครองตนในฐานะผู้แทนราษฎรหรือไม่
คุณลิซ่าคะ คุณปูอัดว่าเขาบอกว่าเขาขอเวลาคุยกับพรรค เขาขอเวลาว่าอีก3วันเขาจะออกมาแถลงข่าวชี้แจงทุกประเด็น3วัน
ครับ
จากเมื่อวาน
แล้วทางกรรมการบริหารพรรคก็เหมือนจะอาจจะต้องมีการนัดมาเพื่อจะทำข้อตกลงการคาดโทษต่างๆก็ไม่รู้ว่า
แต่จริงๆมติพรรคเขาออกมาชัดนะเขาบอกแล้วนะว่าสิ่งที่คุณปูอาจจะต้องทำก็คือ ขอโทษผู้เสียหาย รับผิดชอบผู้เสียหายในทุกกรณี แล้วก็ต้องออกมาแถลงแสดงความสำนึกหรือยอมรับว่าผิด
ใช่
ถ้าไม่ดำเนินการต่างๆเหล่านี้ถึงจะเข้าไปสู่กระบวนการอีกครั้งหนึ่งถ้าจะขับออกรอบใหม่ไม่ใช่ขับออกเพราะผลการพิจารณากรณีนี้นะ
แต่จะเป็นเรื่องของสำนึก
ไม่ดำเนินการตามมติพรรค ที่ให้ไปขอโทษให้ไปดูแลรับผิดชอบ
ก็จะ ใช่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งละ
ให้ไปขอโทษรับผิดนั่นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้าจะมีการขับ
ใช่ ครับ อ่ะอีกคนหนึ่งนะคุณวันวิภาไม้สน เธอบอกว่าชอบคำพูดเพื่อนสสที่บอกว่าเราไม่ได้มาตรฐานสูงหรอกแต่เราอยู่กับมาตรฐานต่ำๆมานานจนคิดว่าสิ่งที่ทำมันเป็นเรื่องปกติจนไม่สำนึกตอนนี้รอคำพูดที่เคยลั่นต่อหน้ากรรมการวินัยไว้อยู่นะว่าพร้อมลาออกหากเห็นว่าผมผิดดูจากมติเพื่อนๆแล้วก็น่าจะรู้นะว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าอย่างไร
ใช่กระแสมาแรงนะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะตอนนี้ภายในพรรคก้าวไกลเองก็มีการขับเคลื่อนในการล่าเพื่อให้มีการเปิดชื่อนะคะว่าใครเนี่ยอีก20คนเนี่ย128เขาได้เสียงสนับสนุน106ใช่ไหม
106
ขาดอยู่เขาอยากรู้เลยเขาไม่ได้อยากรู้แค่10นะเขาอยากรู้20คนเลย
22เนี่ย ใช่
ที่โหวตอุ้มเขาใช้คำว่าโหวตอุ้มสสปูอัดเป็นใครกันบ้าง